เบลล่าเบาได้เบา อวดภาพหุ่นแซบมีตะลึงทั้งไอจีค่ะ เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน แถมพักนี้นะคะยังมีการออกทริปเดินป่ากับพี่เวียร์และแก๊งเพื่อนๆอยู่บ่อยๆค่ะ และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอคนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าสาวเบลล่านั้นชอบอวดภาพออกกำลังกายอยู่บ่อยๆค่ะ เป็นสาวหัวใจเฮลตี้สุดๆเลยล่ะค่ะทำให้ร่างกายของเธอนั้นทั้งฟิตและเฟิร์มในเวลาเดียวกันเลย อย่างภาพล่าสุดนะคะในอินสตาแกรมเบลล่าก็ได้โพสต์ภาพอวดหุ่นแซ่บอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมแคปชั่นว่า #BLFit ต้องกลับมาละค่ะ